ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตอน
ขุมทรัพย์บ้านคลองพุทธ
ขุมทรัพย์บ้านคลองพุทธ เอ๊ะจริงเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยนะ
นั่นน่ะสินะ
ทำไมไม่เป็นฉันบ้างเนี่ย
น่าอิจฉาจังเลย
ใช่
ฉันด้วยนะ
เฮ้ยอยากเป็นอย่างนั้นบ้างจัง
ทำไมไม่เป็นฉันน่ะ
เอ๊ะเพราะว่าวันนี้พวกชาวบ้านดูแปลกๆยังไงชอบกลนะ
นั่นสิขอรับ เอาแต่ซุบซิบกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ เป็นกันทั้งตลาดเลย
ไม่เป็นฉันบ้างฉันนะฉัน
หมวยเล็กหมวยใหญ่ขอรับว่าไงมาอึก
เอาว่าไงจ๊ะมะ
ขอถามหน่อยสิขอรับ วันนี้พวกชาวบ้านเป็นอะไรกันเหรอทำไมเอาแต่ซุบซิบกันทั้งตลาดเลย
เอ๊ะนี่มาอึกไม่รู้เรื่องขุมทรัพย์อีกเหรอ
ขุมทรัพย์
ใช่แล้วค่ะ มีคนในชุมชนเราไปเจอสมบัติเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอโยธยาเข้านะคะ
หาสมบัติสมัยอโยธยา
เฮ้ยพวกเราไปดูข่าวทีวีนี่สิ
ทีวี369 องศา เมื่อเย็นวานนี้ได้มีการค้นพบสมบัติเก่าแก่ที่หายสาบสูญไปจากคนไทยกว่า 300 ปี นั่นก็คือหมวกโบราณตั้งแต่สมัยอโยธยา ซึ่งเพิ่งจะถูกค้นพบอีกครั้งที่บ้านคลองพุทธนะครับ ฮะ เป็นของสมัยอโยธยาจริงๆด้วย
ตอนนั้นผมกำลังนั่งตกปลาอยู่ตรงนั้นล่ะครับ แล้วจู่ๆเบ็ดของผมก็ไปเกี่ยวหมวกโบราณนั้นขึ้นมาได้ ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าผมจะได้เป็นผู้ค้นพบสมบัติแห่งศตวรรษแบบนี้
ที่ว่าเป็นสมบัติแห่งศตวรรษก็เพราะหมวกโบราณใบนี้ก็คือหนึ่งในสมบัติลับของขุนสุวรรณรักษาคหบดีชื่อดังสมัยอโยธยาที่ได้เก็บเอาทรัพย์สินทั้งหมดของเขาไปซุกซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่ง ก่อนอโยธยาจะเสียกรุงจนเกิดเป็นตำนานขุมทรัพย์ขุนสุวรรณรักษา ฮะขุมทรัพย์ของคนโบราณเนี่ยนะโดเอ้ยก็ควรจะเป็นแค่เศษหอยเศษไม้
ใช่แล้ว
นั่นดิ
พังๆอ่ะเด้มันจะมีค่าสักแค่ไหนกันเชียว
เลือพูดถูกนะแจ็ค
มีค่าสิครับเพราะว่าขุมทรัพย์ขุนสุวรรณรักษานี้มีมูลค่าในปัจจุบันมากกว่า10,000
ฮะ
ล้านบาท
หมื่นล้าน
ถูกต้องแล้วครับและสถานที่ที่เชื่อกันว่าจะเป็นที่ซ่อนขุมทรัพย์ขุนสุวรรณรักษาก็คือบ้านคลองพุทธที่ซึ่งพบหมวกโบราณใบนี้นั่นเอง
จริงเหรอ สุดยอดเลย
พบกับข่าวอื่นที่น่าสนใจได้ใหม่ในทีวี369 องศา สวัสดีครับ
เล่นทีผมว่าผมสังหรณ์ใจไม่ดียังไงไม่รู้อ่ะ
ผมก็เหมือนกัน
โอ้ย ช่วงนี้ไขคอไม่ค่อยดีเลยฮะ
<laughs>
นั่นใครนะฮะ ใครมาทำอะไรในวัดน่ะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยอะไรกันเนี่ย
เอ๊ะหลวงตาครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับหลวงตา
เฮ้ย นั่นแหละ ไม่เป็นไรแล้ว แค่ขอเท้าแพลงนิดหน่อย ว่าแต่ว่าไอ้หลุมนี่มันมาได้ยังไงกันเนี่ย
ก็พวกชาวบ้านน่ะสิครับตอนนี้ทุกคนเอาแต่ขุดหาสมบัติกันทั้งชุมชนแล้วล่ะครับ
ฮะขุดสมบัติเหรอ นี่นะเฮ้ย
ลุงชามเป็นอะไรเหรอขอรับ
แม่มันเหนื่อยโอ้ย จะหมดแรงเอาเนี่ย
โถลุงชำแก่แล้วยังมาออกแรงขุดดินอีกเหรอครับ
แม่ทำไม่ขุดเขาก็ไม่ได้สมบัตินะสิ เฮ้ยแล้วเองนี่ไม่คิดจะหาสมบัติกับเขาบ้างหรือไงเนี่ยไม่เห็นเอาจอบเอาเสียมมาขุดบ้างเลย
อย่างผมน่ะไม่ต้องหรอกครับเพราะผมมีไอ้นี่ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นล่าสุดของผมเครื่องขุดดินพลังเทอร์โบ แค่มีเจ้าเนี่ยก็ไม่ต้องออกแรงขุดดินให้เมื่อยแล้วล่ะครับ
จริงเหรอขอรับ
ก็จริงนะสิถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวสาธิตให้ดู นี่เยอะ เห็นไหมว่ามีประสิทธิภาพแค่ไหน
เห็นแล้วขอรับแต่ถ้าทางประสิทธิภาพจะดีเกินไปนะขอรับเอ๊ะพี่เบิร์ดนี่พี่เบิร์ดก็มาขุดหาสมบัติด้วยเหรอขอรับ
โหน้องเบิร์ดขามัวแต่ขุดมั่วๆอย่างนั้นอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่มันถึงจะเจอขุมทรัพย์ล่ะจ๊ะการหาขุมทรัพย์ให้เจอน่ะมันต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ special ช่วยด้วยจ้ะ
อุปกรณ์พิเศษอะไรเหรอขอรับ
ก็นี่ไงจ๊ะไพ่ยิปซี
ไพ่ยิปซีมันช่วยหาขุมทรัพย์ได้ยังไงเหรอครับ
นั่นสินะ
ก็อย่างนี้ไงจ๊ะ ด้วยอำนาจลึกลับแห่งไพ่ยิปซีจงทำนายสิว่าที่ตรงนี้มีสมบัติฝังอยู่หรือไม่
แม่ว่าไปนั่น
เจอไหม
อ๋อ
เวียงมาแล้ว
ไหนขอพิจดูก่อน
ยังไงเจ๊
ไพ่ Tower หมายถึงความสิ้นหวัง แสดงว่าที่ตรงเนี้ยไม่มีสมบัติอย่างที่หวังไว้แน่นอนไม่ต้องขุดให้เมื่อยตุ้ม confirm
มิน่าผมขุดตั้งนานก็ยังไม่เจอสักทีไพ่ยิปซีเนี่ยแม่นจริงๆ
แหมจะขุดทีก็ต้องทำนายทีแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่ถึงจะเจอขุมทรัพย์ล่ะจ๊ะ
ถูกต้องแล้วครับแม่
แล้วมันชี้มีวิธีที่ดีกว่านี้ชิมิชิมิ
ไม่มีเลยไม่เจอเลย
แน่นอนคิดซะก่อนว่าคืออะไร
เอ๊ะนี่มันเข็มทิศมังกรแปดเหลี่ยมของท่านสินแสชื่อดังนี่นา
ถูกต้องท่านสินแสได้ลงอาคมให้เข็มทิศเนี่ยชี้ไปหาเฉพาะขุมทรัพย์เท่านั้น เราแค่ไปตามที่ที่เข็มทิศนี้ชี้ก็จะเจอขุมทรัพย์แน่นอน ไม่ต้องเสียเวลาขุดทีทำนายทีอย่างเจ๊เลยอ่ะ
แม่เจ้าโว้ยมีของวิเศษอย่างนี้ด้วยนะขอรับ
อัดท่อไอ้ของล้าสมัยพวกนี้มันจะใช้ไรผงอะไรกันอ่ะฮะ
ฮะพูดอะไรเนี่ยโกเฮงเข็มทิศมังกรแปดเหลี่ยมของฉันเนี่ยนะของจิ๊บจอย
ก็ใช่นะสิพวกลือไม่เคยได้ยินแล้วว่าหมอลูคู่กับหมอเราอ่ะแล้วของหมอลูพวกเนี่ยมันจะไปเชื่อถือได้ยังไงกันถ้ามันจะถือได้แล้วก็มันก็ต้องอ้างนี่ เครื่องตกหาสมบัติ GT 212224 ถ้ามันตกหาสมบัติที่ส่องไว้เจอเมื่อไหร่นะสว่ากากนี่มันก็จะชี้ไปที่หนังทางทีไฮเทคสุกๆเลยใช่ไหมล่ะนี่อ้วซื้อมาจากอเมริการาคาเป็นแสงเลยนะเนี่ยนะ
โอ้ นี่โกเฮงลงทุนเป็นแสนเลยเหรอขอรับ
ถ้าเทียบกับขุมทรัพย์เมืองล่างที่จะไล่มามันคุ้มค่าสุกๆเลยนะ <laughs> ว่าเลี้ยวอ้วก็รีบไปหาขุมทรัพย์ลีกาต้องรีบไปถอนทุงเจ้าเครื่องนี้คืนมา
จริงด้วยนะเบิร์ตพวกเราก็รีบไปหากันต่อเถอะจ้ะอุ้มไปเลย
เจ้าแจ็คมาเร็วคนอื่นตัดหน้าไปแล้วก็จะยุ่งเลยนะ
ครับแม่
ข้าเองก็ชักช้าไม่ได้แล้วต้องรีบไปเหมือนกัน
แล้วอย่างเงี้ยเมื่อไหร่มันจะเจอเนี่ย
เจ้าด่างแสดงว่าอาจจะมีภัยจากของมีคม
เอ๊ะหมายความว่ายังไงน่ะของมีคม
กว่าจะขึ้นมาได้
ภัยจากของมีคมจริงๆด้วยขอโทษ
ไม่เจอเลย
ถ้าทางบ้านคลองพุทธจะอยู่ไม่เป็นสุขซะแล้วล่ะขอรับ
ขุดเร็ว
แย่จังเลย
ใช่นั่นสินะ รู้สึกว่าพวกชาวบ้านจะโดนความโลภครอบงำจนไม่เป็นอันทำอะไรกันแล้วนะ
นั่นสิครับแล้วพวกเราจะช่วยชาวบ้านกันยังไงดีนอกจากหมวกโบราณนั่นแล้วยังมีหลักฐานอะไรอีกไหมที่บอกว่าขุมทรัพย์นั่นอยู่ที่บ้านคลองพุทธเนี่ย
ไม่มีเลยครับผม search ใน Google กับวิกิพีเดียพวกนักโบราณคดีไม่เคยพบหลักฐานอะไรที่แสดงว่าขุนสุวรรณรักษาจะเฉียดเข้ามาใกล้ที่บ้านคลองพุทธนี่นะครับถ้าขุมทรัพย์ขุนสุวรรณรักษามีจริงยังไงมันก็ไม่น่าจะมาอยู่ที่บ้านคลองพุทธนี่แน่นอน
งั้นเหรอ แล้วจมูกโบราณนั่นมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันนะ
ฮะหลวงพี่ขอรับเจ้าแมวตัวนี้หน้าตาเหมือนเจ้าแต้มที่อยู่ในวัดเราสมัยอโยธยาเลยนะขอรับ
เอ๊จริงด้วยหน้าตาเหมือนเจ้าแต้มจริงๆด้วย
ว่าไงเจ้าแมวเหมียวไหนลองไปคาบนี้มาสิอะ เก่งมากเจ้าเหมียวเก่งเหมือนเจ้าแต้มของฉันเลยไหนหมุนตัวสิ ซ้ายหันขวาหันแมวหัน เอ๊ะไม่จริงหรอมั้งนี่มันทำได้เหมือนเจ้าแต้มทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย
แปลกจริงๆด้วยปกติแมวไม่ค่อยทำตามคำสั่งคนอย่างนี้นี่นะ
มีแต่เจ้าแต้มเท่านั้นที่ทำตามคำสั่งพวกนี้ได้ แต่เจ้าแต้มอยู่ในอดีตสมัยอโยธยานี่นะจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันล่ะ
นั่นน่ะสินะ
แต่ถ้าเป็นเจ้าแต้มจริงๆแล้วก็มันก็ต้องทำท่านี้ได้ด้วย เจ้าแมวเหมียวแกล้งตายดิ ไม่จริงอ่ะขนาดท่าไม้ตายท่านี้ยังทำได้หรือว่าเจ้าจะเป็นเจ้าแต้มของมาอึจริงๆอะฮะ ไม่มีผิดเพี้ยนสะบัดหางท่านี้เจ้าแต้มของมาอึจริงๆด้วย
เอ๊ะจริงเหรอ เจ้าแต้มตัวจริงเหรอเนี่ย
อ๋อแล้วมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะหรือว่ามันจะเดินทางข้ามเวลามาที่ยุคนี้ได้เหมือนกับพวกหลวงพี่
ฮะเข้าใจแล้วผมเข้าใจเรื่องทุกอย่างหมดแล้วครับ
อะไรหรือเนนที
ในหนังสือพิมพ์บอกว่าพวกนักวิทยาศาสตร์กำลังทดลองหาอายุของหมวกโบราณใบนั้นอยู่เพราะสงสัยว่าทำไมมันยังดูใหม่เหลือเกินระหว่างการทดลองก็มีการพบขนสัตว์ที่คาดว่าจะเป็นขนหมาหรือขนแมวติดอยู่บนหมวกใบนั้นด้วยถ้าขนแมวบนหมวกนั่นเป็นของขนเจ้าแต้มนี่ล่ะ
งั้นก็แสดงว่าหมวกโบราณนั่นก็ข้ามเวลามาจากอดีตพร้อมกับเจ้าแต้มด้วยนะสิ
ถูกต้องทุกอย่างเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันขุมทรัพย์ขุนสุวรรณรักษาอะไรนั่นไม่ได้อยู่ที่บ้านคลองพุทธนี้จริงๆเหมือนกับที่พวกนักโบราณคดีบอกไว้เลย
ที่แท้เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวก่อนนะขอรับแต่ถ้าเจ้าแต้มมีทางข้ามเวลามาได้งั้นพวกเราก็มีทางกลับอดีตได้ด้วยนะสิขอรับ
ฮะจริงด้วย
จริงด้วย
ถ้าอย่างนั้นมาอึก็มีทางกลับบ้านไปหาแม่ได้แล้วนะสิชัยโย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 เย้ ชัยโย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 
ดูสิดีใจ
ชัยโยชัยโย
แต่ว่าดีใจมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
จะได้กลับบ้านแล้วชัยโยชัยโย เย้ดีจังเลยชัยโย จะได้กลับบ้านแล้ว
และสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดแชร์รบกวนช่วยกดให้ด้วยนะคะเพราะในช่องตูนไทยๆของเรามีการ์ตูนสนุกๆรอน้องๆอยู่เพียบเลย แล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ